พวกเรามาฟังคอนเสิร์ตนะฮะไม่ได้มาปฏิบัติธรรมนะครับทั้งหมดลุกเลยครับลุกเลย
ต้องลุกลุก
อย่านั่งเฉยๆ
โอเค มาร่วมสนุกกันเพลงสุดท้ายนะโอเค
เพลงสุดท้ายนะจ๊ะนะครับเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว วัยรุ่นอยู่ไหน ไหนใครอกหักยกมือขวาหน่อย ใครยังไม่มีแฟนยกมือซ้ายขึ้นมา แล้วหันไปมองหน้าคนข้างๆบอกว่ารักนะจ๊ะ
มามาห้าสาวหันหน้ามาหันหน้ามา เอามองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสาม
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเอาลุกลุกลุกเร็วลุกลุกลุกเร็ว มาร่วมสนุกกันเพลงสุดท้ายนะ
เชิญ เพลงสุดท้ายครับเพลงสุดท้ายครับ
ไปไหมละไข่มุกยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
บุษบากลางผมไปผมยาวแต่งตัวเป็นสาวบ้านภาคกลางใครใครก็อยากจะเล่น บุษบาสวดทรงสวย
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาก็เป็นแต่ว่าทรงคือไทย
เธอแล้วก็เขาทิ้ง เอาไว้แค่เพียงที่เลิกกันก็ไม่รักเธอแล้วเธอ ถึงว่าเขาจะแล้วก็เธอไปเขาไม่รักเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงกับตาที่ลิ้นใจก็ไม่รักเธอแล้วเพียงตัว
รักเธอลงคมคายความหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม มากมาย สมจริงห้องหัวหลักจูใจแต่กิ้งการไปทางแรงลง ที่ดอกสีแดงนะจุดจงล้อมาแรงมาโดนตัวทางป่า สบาตาผมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวไม้ตาย ใครใครก็อยากจะลิ้มลองคุณจะมาตัวสองตัวเกินไป ใครก็เด่นใครก็ลงเป็นสาวก็สมหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่ จากที่รินไทยเขาไม่รักเธอแล้วโรตัวไหมมองเธออยู่ก็ยอมเธออย่าไปโลกลง ที่เขาแรงว่าแค่ตาลุกทุ่งไทยเขาได้ฟังอย่างดีเขารู้ร่างกายเขาเธอรู้ไหม
อะไรนะ ทำไมน่ารักจังเลย เดี๋ยวเขาจะแจกเขาน่ะ
โอเคครับ
เรียงตามน่ะ ไปเข้าแถวน่ะ
พอจะร่วมสนุกด้วยนะพอจะร่วม
มาถ่ายรูปหน่อยสิมาถ่ายรูปหน่อย
สนุกด้วยใช่ไหมครับ
มาถ่ายรูปหน่อย
พอจะมอบทุนการศึกษาให้กับเรานะครับ พอ นึกว่าพอจะร้องแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อย
ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทุนของเราด้วยนะครับมีกติกาด้วยนะครับ
ว้าวผอค่ะ แล้วตากล้องหนูล่ะคะผอคะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับผอหน่อยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะนักเรียนคนไหนนะครับอยากร้องเพลงไหนนะครับ
ลง มากระโดดมาเลยค่ะกระโดดมาเลยค่ะ
มันร้องได้เลยนะครับมันร้องได้เลยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเชิญท่านผู้อำนวยการถ่ายรูปหน่อยนะคะ
คนนี้จะจัด
ถ่ายรูปร่วมแป๊บนึงค่ะถ่ายรูปร่วมแป๊บนึงค่ะ
ดนตรีให้นะ
กระโดดมาเลยค่ะเด็กนักเรียน โชว์แบงค์500ด้วยนะคะ โชว์แบงค์ด้วยนะคะ ทุกคนมองกล้องนะคะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ รวยๆนะคะผอคะ หนูตั้งกล้องด้วยนะคะ